วันนี้เราอยู่ที่สนามพีระเซอร์กิตนะครับ มากับ Shell Advance ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นการทดสอบในส่วนของตัวน้ำมันเครื่อง จะเอารถมาเปรียบเทียบ สอง คันเลยว่าคันนี้ใส่น้ำมันเครื่องของ Shell Advance ที่เป็นสูตรใหม่กับอีกคันหนึ่งที่เป็นน้ำมันเครื่องยี่ห้ออื่น เป็นน้ำมันเครื่องใหม่เหมือนกัน รถใหม่ป้ายแดงเหมือนกัน condition ทุกอย่างเหมือนกันต่างกันแค่เรื่องตัวน้ำมันเครื่องเดียว ผมจะเดาถูกแล้วว่าคันไหนใส่ Shell ไปลองขี่กันจริงในสนามเลยนะครับ แล้วก็หลายคนคงทราบกันดีว่า Shell กับทาง Ducati เหมือนเป็น partner ที่ทาง Shell พัฒนาเรื่องสูตรน้ำมันเครื่องมาร่วมกันมาหลายสิบปีนะครับถ้าเราเป็นเจ้าของ Ducati อยู่ เราจะเห็นอยู่แล้วล่ะโลโก้ Shell อยู่ที่เครื่องยนต์ของตัว Ducati นะครับว่าเวลาเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทาง Ducati ก็จะแนะนำ recommend ให้ใช้ในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องของ Shell Advance เลยสามารถใส่ได้เลยกับน้ำมันเครื่อง Shell Advance กับรถ Ducati นะครับที่พัฒนามาร่วมกัน ซึ่งเรามาดูในส่วนตัวน้ำมันเครื่องนะครับอย่างที่ผมบอกคือหลายคนจะคุ้นภาพว่า Shell เนี่ยอยู่ในรถบิ๊กไบค์อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่จริงๆแล้ว Shell เขามีเรื่องตัว product ที่สำหรับรถสกูตเตอร์ด้วย สังเกตว่าถ้าเราดูpackaging เนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่ค่อยคุ้นกับในช่วงปีก่อนที่ผ่านมา เพราะว่าปีนี้ทาง Shell เขาพัฒนาสูตรใหม่ขึ้นมา แล้วก็รวมการพัฒนารองรับมาตรฐานใหม่ขึ้นไปด้วย ถ้าเรามาดูที่ขวดเนี่ยที่ขวดเนี่ยเขาจะเขียนคำว่า เอ พี ไอ เอส พี อันนี้คือมาตรฐาน เอ พี ไอ ล่าสุดของปัจจุบันเลยนะ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า น้ำมันเครื่องของ Shell ก็จะเป็นมาตรฐาน เอ พี ไอ เอส พี อยู่แล้ว บางคนอาจจะคุ้นว่าเอ้ยเห็นเป็น เอส เอ็น อันนี้คือจะเป็นของตัวปีก่อนนะ แต่ตอนนี้นี่คือสูตรใหม่เลย ไม่ว่าจะเป็นสำหรับสกูตเตอร์รวมถึงตัวที่เป็น Shell Advance นะครับ ที่สำหรับ Big Bike ก็จะเป็น เอ พี ไอ เอส พี เหมือนกัน เรามาดูหน้าที่บทบาทหลักของน้ำมันเครื่องก่อนว่าน้ำมันเครื่องมีหน้าที่อะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสกูตเตอร์รวมถึงตัวรถมีเกียร์มีคลัตช์นะครับทำไมเราต้องใส่น้ำมันเครื่องทำไมเราต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง รู้อยู่แล้วล่ะน้ำมันเครื่องใหม่ใส่แล้วเครื่องยนต์ลื่นอ่าเพิ่มความไหลลื่นเพิ่มสมรรถนะอะไรก็ว่าไป แต่จริงๆแล้วน้ำมันเครื่องยังมีความสามารถในเรื่องตัวการชะล้างทำความสะอาดนะครับนึกภาพไหมว่าเครื่องยนต์มันมีการสึกหรอ การที่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยเปลี่ยนเข้าไปน้ำมันเครื่องจะวิ่งผ่านทุกชิ้นส่วนที่เกิดการเสียดสี น้ำมันเครื่องที่ดีจะมีความสามารถในการชะล้างทำความสะอาดอะไหล่ภายในเครื่องยนต์เลย แล้วก็ยังมีเรื่องตัวการคายความร้อนนะครับ น้ำมันเครื่องเหมือนกันวิ่งผ่านทุกอะไหล่ที่ร้อน ก็จะดูดซึมดูดซับความร้อนจากอะไหล่ชิ้นนั้นๆแล้วแผ่ออกไป แล้วก็บางทีไปเรื่องตัว oil cooler ก็คือจะคายความร้อนออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันเครื่องเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ มันไม่ได้ว่าใส่แค่เพื่อความไหลลื่นอย่างเดียว ไม่ได้ใส่ให้เครื่องแรงอย่างเดียว ยังมีการยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์เพิ่มความไหลลื่นแล้วก็คลายความร้อน เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะมาทดสอบกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็แต่งตัวแต่งไปเรียบร้อย ซึ่งมันจะเป็น blind test นะครับว่าคันที่หนึ่งเป็นน้ำมันเครื่องตัวหนึ่งกับอีกคันหนึ่งที่ใช้น้ำมันเครื่องของ Shell Advance นะครับ อย่างที่บอกนะครับตอนนี้คือสองคันนี้ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือเป็นคันนี้ที่เป็น Honda Wave เนี่ยเป็นรถใหม่ที่เพิ่ง run-in condition เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมด สิ่งที่ต่างกันอย่างเดียวคือน้ำมันเครื่องภายใน ที่จะมีหนึ่งคันที่เป็นของ Shell Advance นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งไม่รู้ แล้วเนี่ยเดี๋ยวให้สลับกันว่าความรู้สึกจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับว่าเราจะรู้สึกความแตกต่างเพราะเนี่ยบอกตรงๆเลยไม่รู้เลยว่านี่ Shell หรือเปล่าดมกลิ่นก็ไม่ได้นะ ต้องลองขี่อย่างเดียวเลยถึงจะรู้เดี๋ยวเราไปลองขี่กันเลยดีกว่าแต่ที่ผมลองสตาร์ทเบื้องต้นนะ ผมมีความรู้สึกว่าคันเนี้ยมันมีอาการที่ต้องลากกว่าหน่อย ประเด็นคือเรายังพูดไม่ได้นะ เพราะว่าอันนี้คือผมได้ขี่ไอ้คันนี้ เราต้องเปรียบเทียบกับอีกคันหนึ่งว่าความรู้สึกจะแตกต่างกันไปเป็นยังไง เราไปวิ่งมารอบหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะสลับจากอีกคันหนึ่งมาเป็นอีกคันหนึ่งอย่างที่บอกว่าทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างกันแค่น้ำมันเครื่อง เดี๋ยวจะมาดูว่า feel เป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้ก็พอจะจับ feel ได้ประมาณนึง แต่ก็ยังเอ๊ะด้วยความที่เรายังไม่ได้ลองอีกคันหนึ่งนะว่าจะเป็นยังไง โอ้แต่รู้สึกว่าคันเนี้ย เอาใหม่ หืม เสียงสตาร์ทก็ต่างกันชัดเจนเลยนะ ผมรู้แล้วคันไหนใส่ Shell ผมตอบถูกนะครับว่ารถคันไหนใส่น้ำมันเครื่องของ Shell นะครับบอกตามตรงว่าก่อนที่ลองเนี่ยผมก็แอบแบบด้วยความที่รถ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีอ่ะเราจะรู้สึกขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะรอบมันไม่ได้มีให้เราตวัดสูงขนาดนั้นแล้วก็ความเร็วมันไม่ได้สูงขนาดนั้นทำให้เราจะรู้สึกหรือเปล่าแต่พอหลังจากที่ลองขี่ขึ้นมาทั้งสองคันนะครับครั้งแรกที่ไปขี่เนี่ยโอเคผมก็จับ feel แล้วเออมันประมาณนี้นะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่นะครับกับคันแรกที่ไปลองซึ่งคันนั้นไม่ใช่ Shell แล้วพอมาคันที่สองที่เป็น Shell เนี่ยไปลองปุ๊บผมรู้สึกเลยว่าจังหวะที่ดันเนินขึ้นจังหวะที่ต่อเกียร์รวมถึงจังหวะที่มันไหลเนี่ยอยู่พีระโค้งร้อย อาร์ เนี่ยปื๊ดไปหลุมเจอ S เนี่ยถ้าเป็นน้ำมันเครื่องอีกอันหนึ่งที่ผมลองเนี่ยจะรู้สึกว่าเกียร์ที่ผมใช้อยู่รู้สึกว่ามันอ่อนเกินไปกำลังมันน้อยเกินไปผมเลยต้องลดเกียร์แต่พอเราลดเกียร์ไปปุ๊บมันตวัดขึ้นไป redline เลยทำให้รู้สึกว่ามันอื้อแต่พอเป็น Shell เราจะรู้สึกว่าการเปิดคันเร่งเนี่ยไปได้อย่างไหลลื่นนะครับจนขึ้นมาเออผมรู้สึกแล้วแหละว่าเราขึ้นมาเนี่ยคันไหนคือ Shell ค่อนข้างมั่นใจประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละว่าคันที่สองที่ผมขี่นั่นคือ Shell และเขายังไม่เฉลยนะครับแต่พอเขาเฉลยปุ๊บแบบโอ้โหใช่เลยแล้วผมก็เลยแอบถามว่าแล้วอีกคันเนี่ย ให้ผมเดานะคือน้ำมันเครื่องเก่าใช่ไหมน้ำมันเครื่องที่ burn หนืดกว่าใช่ไหม เราถึงรู้สึกต่างได้ขนาดนี้เพราะว่าพอเป็น Shell รู้สึกได้เออคันนี้มันรู้สึกว่ามันไหลลื่นกว่าจังหวะที่เราเปิดคันเร่งลดคันเร่งแล้วเร่งกว่ามันคือมันรู้สึกได้อย่างเห็นได้ชัดนะเขาบอกเลยว่าอีกคันนึงเนี่ย ที่ไม่ใช่ Shell ไม่ใช่น้ำมันเครื่องเก่าด้วยเป็นน้ำมันเครื่องใหม่เหมือนกันแล้วก็เป็นน้ำมันเครื่องเกรดเดียวกันแต่คนละยี่ห้อกัน ผมฟังครั้งแรกโอ้โหขนลุกเลยนะฮะ Shell ให้ความรู้สึกที่ต่างกันขนาดคือรู้สึกได้ถึงความไหลลื่นที่มันไหลลื่นกว่าจริงๆนะครับทั้งที่แบบเป็นเกรดเดียวกันคือในตลาดคือเป็นเบอร์เขาเรียกว่าเหมือนจะเป็นเบอร์คู่แข่งกันเลยอะ แต่ผมก็ยังไม่รู้นะ อันอีกคันหนึ่งคือยี่ห้ออะไรเบอร์อะไรยังไง แต่พอเรามาขับเนี่ยเรารู้สึกถึงความต่าง เอกลักษณ์ของ Shell คือให้ความไหลลื่นที่ไหลลื่นกว่าจริงๆ ไม่ว่าจะลดเกียร์และการสั่นสะเทือนรวมถึง จังหวะที่เร่งเนี่ย โดยเฉพาะพอเป็นเครื่องรถที่ไม่ใหญ่มากเนี่ย เราเร่งจนอื้อจนมัน redline แล้วแค่เสียงสั่นการสั่นสะเทือนที่มันสู้มือขึ้นมา ก็ให้ความรู้สึกที่ต่างกัน อย่างที่บอกว่าช่วงที่มันดันเนินขึ้นอ่ะจะเห็นข้อแตกต่างที่แบบชัดเจน ในส่วนที่ผมลองอันเนี้ยจะเป็นในส่วนตัว สี่ จังหวะนะครับ อย่างที่ผมบอกคือ Shell เขามีในตัวของสกูตเตอร์ด้วย เดี๋ยวเราไปถามคนที่ได้ลองดีกว่าว่าในส่วนของตัวน้ำมันเครื่อง Shell ที่ใส่ในรถสกูตเตอร์ให้ความรู้สึกเป็นไง อันนี้เราอยู่กับคุณแอนนี่ปริศนานะครับซึ่ง
ค่ะ
เมื่อกี้ที่ผมเล่าไปคือผมอยู่ใน part ของตัว โฟร์ ที สี่ จังหวะ แต่ของคุณแอนนี่เนี่ยเขาจะได้ขี่ในตัวสกูตเตอร์
ค่ะ
เดี๋ยวมาเล่าความมาแชร์ความรู้สึกหน่อยว่าในตัวสกูตเตอร์ให้ความรู้สึกต่าง แต่เห็นว่าเมื่อกี้สกูตเตอร์ให้ลองถึงสามคันเลยนี่
สามคันค่ะ
อ่า
ใช่ ก็รู้สึกถึงความแตกต่างนะคะ คันแรกเนี่ย ก็ขึ้นมา ความรู้สึกแบบก็โอเคเฉยๆ ก็เป็นรถสกูตเตอร์
อืม ครับ
ซีซีน้อยทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอมาลองคันที่สองอันเฮ้ยแตกต่างนะ
อืม
เรารู้สึกได้ถึงกำลังที่มันมากขึ้นอะเวลาเราเปิดปิด
อ่า
เรียกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะสกูตเตอร์มันต้องแบบเหมือนเรียกรอบรอ
อ่า ความยากของสกูตเตอร์อย่างหนึ่งคือ อย่างเมื่อกี้ผมขี่ โฟร์ ที อ่ะ ผมยังมีเกียร์ให้รู้สึกว่า เอ้ย ลองเข้าดู
ค่ะ
ลองลดเกียร์
อ่าฮะ
ลอง change เกียร์
ค่ะ
แต่สกูตเตอร์มันเปิดอย่างเดียว แล้วมัน ซี วี ที มันไร้รอยต่อแบบ อื้ออื้ออื้อทำให้ผมว่ามันน่าจะ feel ยากขึ้นมาอีก แล้วมีให้ลองถึงสามคันด้วย
ใช่ ใช่เวลาเราอยากเข้าโค้งออกโค้งเร็วๆเงี้ยมันต้องแบบเปิดเผื่อเปิดเปิดก่อนอะไรเงี้ยซึ่งคันแรกมันไม่มา
ครับ อ่า อืม
แล้วพอคันที่สองเอ้ยเฮ้ยแตกต่างชัดเจนแฮะอะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับครับแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับ
ไกล
โบ๊ทพิสตาร์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาสัมภาษณ์หน่อยครับ เมื่อกี้ผมลองเนี่ยว่าผมลองตัว โฟร์ ที รถมีเกียร์ไป ของโบ๊ทจะได้ลองเป็นตัว automatic นะครับ
ใช่ครับ
เป็นไง feel
ต่างกันนะ นี่ตอนแรกตอนแรกผมอะไอคันที่ผม test อะมันดันไปอยู่คันสุดท้ายไง
อืม
แล้วแบบพอเราไป test คันที่หนึ่งคันที่สองอะ เอาละ ไม่รู้แล้ว
อืม
มันต่างกันน้อยมากเลย
อืม
แบบเอ้ยคันที่สองมันก็แรงกว่าเอ้ยคันที่สองแน่ๆเลยตอนแรกเพราะว่าคันคันคันแรกมันแบบเออมัน
อืมอืมอืม
drop ๆนะตอนขึ้นนงขึ้นเนินเอ้ยหรือว่าเรายังไม่ชินสนามนะหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อารมณ์เดียวกันนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ผมเอ่ยรวมถึงทางคุณแอนนี่เอ่ยแล้วก็โบ๊ทเองเราไม่รู้มาก่อนว่าคันไหนคือ
ครับ ใช่
Shell
ใช่ใช่
เขาให้แบบ real ๆเลยให้พูดเลยว่า
ใช่ใช่ใช่
ว่าแบบติ๊กติ๊กติ๊กว่าความรู้สึกเป็นไง
เออ
เสียงเครื่องเป็นไง แรงสั่นสะเทือนเป็นไง
อืมอืม
อัตราเร่งเป็นไง ของแต่ละคันอ่ะรู้สึกเป็นยังไง
อืม
คือขึ้นมาปุ๊บหมวกหมวกกันน็อกยังไม่ทันถอดเลยครับ เขาเดินมาสัมภาษณ์เลย
อ่า
เขากลัวเราลืมความรู้สึกนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตอบถูกไหม
ถูกดีครับ
โอ้โห
โหเพราะว่าอย่างนี้ต้องบอกว่าคันที่สามอ่ะมันต่างกับคันที่หนึ่งกับคันที่สองมากมันต้องต้องบอกว่าโชคดีที่ได้
อืม
test คันที่สามเป็นคันสุดท้าย
อ่า
มันก็เลยเหมือนแบบ มันมีความรู้สึกที่ดีกว่า ทั้งสองคันแรกเออมันก็เลยแบบ
อืม แสดงว่า feel คล้ายๆของผมของผมอะของผมมีแค่สองคัน
อืม
ตอนแรกผมไปลองคันแรกอะผมก็เอ๊ะ
โอ้ยถ้าพี่สามคันนะยากกว่าอีก
มัน มันก็ดูเออเพราะผมเอ้ยมันก็ดูไม่ได้แปลกนะมันก็ขับได้ปกติเพราะด้วยความที่รถมันเป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยเพิ่ง run-in มาผมว่าเอ้ยมันก็ปกตินี่นี่
<laughs> อืม ครับ อืมอืม ครับ
แต่พอไปขี่คันที่สองอะคือรู้สึกอ๋อจังหวะดันเนินมันต่างกันสิ่งที่รู้สึกเลยคือความไหลลื่น
อ่าไหลลื่นแปลว่าอะไรพี่
อ่ะที่ผมรู้สึกนะ คือเวลาปิดคันเร่งแล้วมันยังไหลลื่นได้ต่ออะ
อ่าใช่ใช่ใช่
กับอีกคันหนึ่งที่ที่เป็นน้ำมันเครื่องไม่รู้ยี่ห้ออะไรอะ คือพอปิดคันเร่งปุ๊บมันเหมือนมี engine brake ที่มันรั้งไปมากกว่าคือน้ำมันเครื่องมันเหนียวกว่าง่ายๆมันหนืดกว่า
อืม อ่า
อ่าถ้าความรู้สึกผมนะ
อืม
แต่ถามว่ามันต่างกันเป็นนัยยะขนาดนั้นไหมต้องบอกก่อนว่าพอด้วยความมันเป็นรถร้อยกว่าซีซีอ่ะมันไม่ได้ต่างเป็นนัยยะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
แต่ผมเชื่อว่าถ้าไปใส่ในอย่างรถที่ใหญ่กว่านี้ big scooter
อืม
หรือว่าในฝั่งรถ โฟร์ ที ที่เป็นรถมีเกียร์ที่เป็นบิ๊กไบค์น่ะ
อืม อืม
เราจะรู้เลยช่วงรอบสูงอ่ะมันจะต่างกันแบบชัดเจนนะปิดแล้วเปิดใหม่ปิดแล้วเปิดใหม่นะมันจะรู้เลยซึ่งที่ผมพูดมานะครับหลายๆคนพูดมาบางคนฟังแล้วเอ๊ะเวอร์ไปหรือเปล่าแต่ผมอยากบอกว่าอันเนี้ย
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
ท้าให้ไปลองเลยลองไปลองอย่างนี้จริงๆเลยนะครับลองถ่ายน้ำมันเครื่องแนะนำว่ารถคันเดิมเลยก็ได้แต่อย่างที่บอกว่าวันนี้เราเป็นเคลื่อนขายรถสองคันที่ condition เดียวกันเราลองเอารถตัวเราเองเนี่ยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ยี่ห้อหนึ่งแล้วเราลองถ่ายนะครับแล้วลองเปลี่ยนใส่ในตัว Shell Advance นะครับลองใส่ดูไม่ว่าจะเป็นรถ โฟร์ ที สี่จังหวะหรือว่ารถสกูตเตอร์นะครับผมกล้าพูดเลยว่าคุณจะได้ความรู้สึกที่มันแตกต่างโดยเฉพาะบิ๊กไบค์นะครับที่เครื่องยนต์มีกำลังสูงเนี่ยน้ำมันเครื่องจะมีผลมากๆหรือในส่วนของสกูตเตอร์ถ้าเป็น big scooter อย่างพวกสามร้อยซีซี สามร้อยห้าสิบซีซีการที่ใส่น้ำมันเครื่องเกรดดีมีสูตรที่มันไหลลื่นอย่างเงี้ยใน Shell Advance นะจะยิ่งให้ความรู้สึกที่มันแตกต่างเอาไปอีก ซึ่งวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับกับ Shell Advance ซึ่งเรามาทำการทดสอบกันถึงที่สนามพีระเลยแล้วในคลิปต่อไปยังไม่จบ Shell พาเราไปกับ MotoGP ที่สนามช้างบุรีรัมย์อีกเป็นยังไงติดตามกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ